พูดเผ็ดอีหลีเหงื่อออกหนวดเลยอะ อืม แซ่บ คนวันนี้แต่อยากกินส้มตำมากนี่ วันนี้สั่งตำเส้นสดของซอฟฮีทไก่ยกครกมานะคะ แล้วก็ร้านนี้คือแบบเหมือนเข้าใจผู้บริโภคมากเลยอะมีสั่งเส้นแยกได้ด้วยนะทุกคนถุงใหญ่อยู่นะ นี่ นี่นะคะทุกคนตำเส้นสดไก่ยกครกโอ้ โอ้ my god อืม อร่อยอะ ตัวนี้จะรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ เส้นเล็กจริงอะ กินไปกินไปก็เผ็ดอยู่นะ อันนี้ไม่ได้สั่งอะไรเลยนะ ก็คือแบบเอารสชาติของร้านเขาเลยอะ ไปลองสั่งมากินดูทุกคนอร่อย เดี๋ยวลองเดี๋ยวรอบหน้าลองเมนูอื่นบ้าง มีเมนูแบบ กุ้งฝอยคั่วที่อยากกิน